สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้2 วันแล้วนะคะ ไม่ใช่วันนี้2 วันแล้วที่ป้าโมนาได้ยินข่าวเกี่ยวกับแอปหาคู่นะคะเนาะ วันนี้ป้าโมนาขอหยุดพักเรื่องครอบครัวตัวเองไว้แป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่าขอหยุดพักเรื่องการอัปเดตชีวิตตัวเอง ตอนนี้ป้าโมนาอยู่ต่างประเทศนะคะเนาะป้าโมนาอยู่ต่างประเทศ อากาศหนาวแล้วเหรอคะทำไมใส่ผ้าพันคอ ป้าโมนาอากาศยังไม่หนาวนะคะ แต่เริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้อากาศเขาเรียกว่าอะไร ปลายซัมเมอร์จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ วันนี้ที่ป้าโมนาทำคลิปคือวันที่ 21 นะคะ 21 กันยายนเนาะ แต่พอป้าโมนาเห็นข่าว ป้าโมนาไปฟังในรายการโหนกระแสอะไรก็แล้วแต่นะคะนะพอเข้าไปฟังแล้วป้าโมนาก็มีความรู้สึกนิดๆเจ็บจี๊ดๆนะคะ เจ็บจี๊ดๆในใจนะคะเนาะ ที่ทำไม พวกเราผู้หญิงไทยอยากมีผัวฝรั่งต้องไปเสียเงินมากมาย แต่ อันนั้นมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ ที่เขาอยากจะไปเสียเงิน หรือว่าเขามีเงินนะคะ ส่วนป้าโมนาเอง ป้าโมนาไม่มีเงิน ป้าโมนามีเงินไม่เยอะนะคะ มีเงินแต่มีเงินไม่เยอะเนาะ ป้าโมนาทำไมป้าโมนาต้องกลืนน้ำลายป้าโมนาเจ็บคอนะคะ แล้วที่พันคอนี่คือป้าโมนาเจ็บคอไม่สบายค่ะ อากาศเปลี่ยนเนาะ ทำไมป้าโมนาถึงมาทำคลิปนี้ คือป้าโมนาอยากจะมาแบ่งปันในสายฝอที่อยากจะมีสายฝอ แต่เพียงแต่ว่าสายฝอแบบป้าโมนาคือสายฝอสายลุยนะคะ สายฝอสายลุย แล้วก็สายฝอที่อยากได้จริงๆ ลุยจริงๆ ลุย คนไหนอยากมีสายฝอแบบสไตล์ป้าโมนานะคะ ป้าโมนาก็ขอแนะนำเนาะ ขอแนะนำสไตล์ลุย ไม่มีเงินนะคะ คือเราอ่ะไม่มีเงินที่จะไปซื้อ หรือว่าสมัครเป็น member แบบเขาแพงๆแบบนั้นนะคะ ถ้าจะมีเงิน 3-4 หมื่นหรือมีเงินเป็นแสนนะคะ ป้าโมนาว่าเก็บเอาไปไว้ให้ลูกกินดีกว่าเนาะหรือว่า เอาไว้ไป หาสมัครงานทำในดงฝรั่งดีกว่านะคะป้าโมนาก็จะมาคุยเลยนะคะไม่ คุยเฉพาะคนสายฝอที่ลุยนะคะเนาะป้าโมนาน่ะอยากมีสายฝอป้าโมนาก็ ไปที่หัวหินเลยนะคะ หัวหินพัทยาภูเก็ต3แหล่งนี้ที่ป้าโมนาอยากแนะนำหรืออยากพูดถึง และก็มีอีกที่หนึ่งก็คือกรุงเทพสุขุมวิทนะคะ ที่ป้าโมนาเคยได้ยินนะ เพราะว่า หลายหลายสายฝอที่มาอยู่ต่างประเทศแล้ว ก็หลายๆคนที่ไปเจอผู้ชายที่สุขุมวิทนะคะสุขุมวิทซอยไหนบ้าง อย่างขออนุญาตเอ่ยถึงพี่สุนารีนะคะ พี่สุนารีแกก็ไปเจอผู้ชายแฟนแกอยู่ที่ สุขุมวิทนะคะ ตามสไตล์ของป้าโมนาคือหัวหินเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แล้วก็ผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วอยากมาอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าไปพัทยาคือคุณต้องคุยเก่งสวยเซ็กซี่ป้าโมนาไม่ใช่นะคะสำหรับตัวเอง อันนี้คุยเรื่องตัวเองให้ฟังแล้วเป็นยังไงนะคะ ถ้าไปภูเก็ตคุณต้องเก่งภาษา คุณต้องมีค่าครองชีพที่สูงนะคะป้าโมนาไม่มีค่าครองชีพที่สูงค่ะป้าโมนามีแค่แรงกำลังและป้าโมนามีแค่ รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันหนึ่งสมัยนั้นนะคะ10 ปีที่แล้วนะ10 ปีที่แล้วป้าโมนาไปทำงานอยู่ที่หัวหิน หลังจากทำงานอยู่ที่หัวหินแล้วป้าโมนาก็มีความ ได้รู้จักได้คุยกับฝรั่งนะคะป้าโมนาทำงานเป็นแคชเชียร์สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งของหัวหินนะคะ เนาะได้คุยได้พูดคุยกับฝรั่งป้าโมนาเป็นคนที่จบแค่ป.6 นะคะ จบโรงเรียนแค่ป.6 แต่ป้าโมนามีความอยากจะเรียนต่อป้าโมนาก็ไปเรียนต่ออยู่ที่ม.ต้นม.ปลายก็ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะคะเนาะ หลังจากนั้นป้าโมนาก็ว่าทำยังไงฉันจะได้เจอฝรั่งที่ชอบฉันเพราะว่าในสนามกอล์ฟ ส่วนมาก ที่เขามา เขาก็จะมาแบบครอบครัวเพราะว่าเขาตีกอล์ฟเขาก็ตีกอล์ฟแบบมีความสุขเขาก็มาแบบครอบครัว ถ้ามาเดี่ยวๆ ตอนนั้นป้าโมนามีแฟนไม่ใช่มีแฟนมีเพื่อนผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติที่เขาจะมาทุกปีทุกปีเขาจะมีความน่ารักแต่เขาก็น่ารักกับทุกคนนะคะคนนี้เนาะ ป้าโมนาจะเรียกเขาเหยินหรือว่าโรนัลโดอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนร่างใหญ่ๆแล้วฟันเขาจะเจอๆนะป้าโมนาก็จะเรียกแบบให้จำได้จำง่ายๆแต่เขาเป็นชาวแคนาดานะคะก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะเป็นเพื่อนที่ดีนะคะเป็นเพื่อนที่ดี แต่ถามว่ามีเงินให้เราไหมเขาก็ไม่ได้มีเงินให้เราเพราะว่าเราไม่เป็นอะไรกับเขานะคะเนาะ หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็ว่าทำยังไงฉันถึงจะได้ผู้ชายนะคะ ป้าโมนาก็เลย ตอนนั้นป้าโมนาอยู่อพาร์ตเมนต์ซอย 88 นะคะพูดได้ทุกอย่างเพราะว่าป้าโมนาอยู่จริงทำจริงนะคะป้าโมนาอยู่จริงทำจริงนะคะ ป้าโมนาอยู่อพาร์ตเมนต์ซอย 88 หน้าซอยหน้าอพาร์ตเมนต์ป้าโมนามีเขาเรียกว่าอะไรมีร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ ในอพาร์ตเมนต์ป้าโมนามี Wi-Fi นะคะแต่ Wi-Fi ก็คือมันก็คุยไม่สนุกอะเนาะ แล้วมันก็ต้องซื้อเป็นรายเดือนสมัยนั้นนะคะสมัยที่ป้าโมนาอยู่อพาร์ตเมนต์นั้นซื้อเป็นรายเดือนป้าโมนาก็เลยไปนั่งในร้านอินเทอร์เน็ตหาคู่นะคะ ในแอปหาคู่สมัยนั้นเมื่อป้ามาที่ป้าโมนารู้จักก็คือไทยเลิฟลิงก์นะคะ หลังจากไทยเลิฟลิงก์ป้าโมนาก็คุยคุยคุยในไทยเลิฟลิงก์ป้าโมนา ทำยังไงคุยยังไงก็คือเข้าไปในร้านอินเทอร์เน็ต ร้านเล่นเกมร้านอะไรนี่แหละร้านคอมพิวเตอร์เยอะๆนั่นแหละไปในช่วงที่เด็กไม่ใช้บริการนะคะถ้าเด็กเขาใช้บริการก็คือช่วงหลัง หลัง5 โมงเย็นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยป้าโมนาก็จะใช้ช่วงอื่นนะคะช่วงแรกๆนะจะใช้ช่วงอื่นแล้วเราก็คอยดูซิว่าช่วงไหนที่เด็กไม่เข้าหรือว่าเป็น แต่ทางร้านอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะคะก็จะมีหลากหลายโซนก็คือโซนเงียบโซนอะไรเขาจะทำล็อกไว้ให้ก็คือเขาอาจไม่ได้ยินเสียงเรานะคะเนาะป้าโมนาก็ไปนั่งพักหนึ่งนะคะ ก็ คำว่าไปนั่งพักหนึ่งคือป้าโมนารู้แล้วว่าป้าโมนาต้องไปหาในไทยเลิฟลิงก์ป้าโมนาทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือสมัคร ไทยเลิฟลิงก์ป้าโมนาก็คือสมัครไทยเลิฟลิงก์แต่ป้าโมนาไม่มีเงินป้าโมนาก็แค่เสียค่าชั่วโมงอินเทอร์เน็ตไปนั่งในร้านคอมนะคะร้านเขาเรียกร้านคอมพิวเตอร์เนาะไปนั่งในร้านคอมหลังจากสมัครแล้วในแอปนี้ ป้าโมนาก็มีฝรั่งเข้ามาคุยนะคะแต่ เราไม่เห็นหน้าเขาเนาะ ไทยเลิฟลิงก์เห็นหน้าไหมสมัยนั้นนะคะเนาะนั่นแหละ ป้าโมนาก็เข้าไปสมัครแต่เขาก็จะให้เราสมัครเพิ่มขึ้นคือสมัคร เป็นสมาชิกเขาไหมสมัครทั่วไปนี่คือเราเห็นเราคุยนะคะแต่บางทีเราอาจจะได้แบบฝรั่งที่แบบ มาสนุกสนานอะไรนะคะมาคุยสนุกสนานแต่ป้าโมนาคิดว่าถ้าป้าโมนาเข้าไปในแอปพวกนี้แล้วคือมันได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาหนึ่งเราก็เปิดหน้าจอสักสองหน้าจออันนี้เป็นหน้าจอที่เราจะคุยกับ ชาวต่างชาตินะคะแต่อันนี้ก็จะเป็น Google Translate ป้าโมนาไม่เก่งนะคะป้าโมนาก็เปิดทั้งสองอันเป็น Google Translate แล้วเราก็กรอกเข้าไปนะคะว่าเรา รูปร่างสูงยังไงอายุเท่าไหร่และต้องการผู้ชายแบบไหนอะไรนะคะ แต่ผู้ชายที่เข้ามาก็จะเป็นหลากหลายนะสมัยนั้นตอนนั้นก็จะเป็นโซนยุโรปนะคะโซนยุโรปแล้วก็แม้กระทั่งตุรกีอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะคะตุรกีเยอรมันเดนมาร์กอะไรมีหมดเลยค่ะมีหมดเลยเนาะ ฝรั่งล้วนๆนะคะเนาะฝรั่งล้วนๆนะคะที่เข้าไปเนาะ นั่นแหละป้าโมนาก็นั่ง ป้าโมนาจะไปนั่งวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะแต่เราจะไปช่วงที่ไม่มีเด็กเนาะเพราะว่าบางที เราก็ไม่อยากให้เสียงดังเวลาเราคุยกับฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะเนาะวันนี้ป้าโมนาก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน ถ้าเราอยากจะมีแฟนฝรั่งป้าโมนาก็ต้องลุยดงฝรั่งเลยก็คือป้าโมนาไปที่หัวหินนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้าโมนาจะมาเล่าให้ฟังอีกว่า มีแอปไหนบ้างที่เรารู้ นะคะหรือว่าอ่ะป้าโมนาต่อเลยดีกว่าป้าโมนาต่อเลยนะคะ